สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เราก็จะมาดูกันให้ล่วงหน้าเป็นประจำแบบนี้ทุกๆเดือนนะคะการดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ อยากจะให้ท่านที่มารับชมรับฟังนำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของตัวคุณเองนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ ชาวกุมภ์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมภ์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมภ์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ ว่าดวงชะตาของคุณประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์คะในเดือนเมษายนนี้ถือว่าเป็นอีกเดือนหนึ่งที่มีการโคจรยกย้ายของดาวสำคัญสำคัญนะคะ แล้วก็มีการโคจรยกย้ายของดาวอื่นๆอีกมากมายค่ะ ดาวสำคัญหนึ่งในนั้นคือดาวพระพฤหัสบดีที่จะทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ที่ราศีเมษนะคะ ส่งผลทำให้แต่ละลัคนาราศีได้รับอิทธิพลจากดาวพระพฤหัสบดีอย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นในช่วงเดือนมีนาในช่วงเดือนเมษายนนี้จะเป็นช่วงเปลี่ยนแปลงของดวงชะตา เพราะดาวหลายดวงนั้นมีการโคจรยกย้ายเยอะเลยทีเดียวนับตั้งแต่ดาวพระเสาร์ดาวมฤตยูและต่อมาคือดาวพระพฤหัสบดีนั่นเองนะคะ เรามาเจาะลึกกันในเดือนเมษายนนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์สมัยขอเริ่มที่เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องของการงานก่อนเลยค่ะสำหรับการงานของชาวกุมภ์นั้นมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวพระอังคารได้โคจรมาอยู่ในราศีมิถุนค่ะ มาอยู่ในเรือนปุตตะ นั่นหมายความว่ามันจะมีงานเสริมมีงานพิเศษเข้ามาค่ะ การงานของคุณจะมีความคึกคักมากยิ่งขึ้น และมันจะมีงานที่เกี่ยวข้องกับการที่ต้องดูแลผู้คนมากขึ้น นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลลูกน้องบริวารไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลลูกค้าเอาใจใส่หรือว่าบริการลูกค้ามันจะมีลักษณะนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยขอพูดถึงในเรื่องของงานเสริมงานพิเศษที่จะเข้ามาก่อนนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่เป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัทข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะก็จะเป็นช่วงที่จะมีจ็อบเสริมจ็อบพิเศษเข้ามามีผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายงานพิเศษพิเศษให้คุณทำค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะมีความจุกจิกใจมากขึ้นจะมีเรื่องหงุดหงิดนะคะจะมีเรื่องที่ต้องคิดเยอะคิดมากเข้ามาเช่นเดียวกันเพราะการที่ดาวพระอังคารโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะนั้นถือว่ามาอยู่ในเรือนของอารมณ์ค่ะอาจจะมีคนที่พูดจาไม่รู้ความหรือคุณอาจจะไปเจอคนที่ทำงานล่าช้าเจอคนที่ทำงานไม่ค่อยเข้าท่าเข้าทีแล้วก็เกิดความหงุดหงิดหรือว่ามีการปะทะอารมณ์เกิดขึ้นได้ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของร้านค้ามี กิจการเป็นของตัวเองลักษณะนี้นะก็จะเป็นช่วงที่คุณได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาขายค่ะหรือมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนปรับปรุงผลิตภัณฑ์นะคะหรือไม่เช่นนั้นก็จะมีช่องทางในการต่อยอดช่องทางการขายที่เพิ่มมากขึ้นนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามามี connection ใหม่ๆเข้ามานะคะแต่ว่าครับสำหรับใครที่ทำธุรกิจเนี่ยมันจะมีเรื่องของแรงกดดันแฝงอยู่ในนั้นด้วยนะคะคนอื่นคาดหวังผลงานหรือตัวคุณคาดหวังยอดขายหรือลูกค้าอาจจะคาดหวังในผลิตภัณฑ์ของคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นช่วงที่จะมีความเครียดแฝงอยู่จะมีความเหนื่อยแฝงอยู่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะงานจะเยอะงานจะยุ่งนะแต่ถ้าพูดถึงในแง่ของการเงินแล้วการเงินก็ดีค่ะงานเยอะงานยุ่งเนี่ยยิ่งเยอะยิ่งยุ่งมากเงินก็ยิ่งดีมากเช่นเดียวกันนะคะสำหรับเรื่องของการงานอีกประการหนึ่งค่ะจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีความเนื้อหอมค่ะมีคนเรียกใช้ตัวเยอะนะคะคนนั้นก็อยากร่วมงานคนนี้ก็อยากใช้งานคุณหัวหน้างานก็อยากจะป้อนงานให้คุณประมาณนี้เป็นช่วงที่คุณไม่ควรจะดองงานนะใครมีงานเก่าก็ให้รีบเคลียร์ค่ะให้รีบจัดการค่ะเพราะว่าโอกาสที่งานใหม่ๆมาจ่อรออยู่นั้นก็ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะเป็นช่วงที่จะมีคนช่วยเหลือดีค่ะแต่ว่าชาวลัคนาราศีกุมก็ยังต้องใช้เซนส์ใช้ลางสังหรณ์ของตัวเองนะไม่ได้หมายความว่ามีคนเข้าช่วยเหลือดีแล้วคุณจะให้ใครมาช่วยก็ได้มันไม่ใช่แบบนั้นค่ะคุณก็ต้องใช้เซนส์ดูว่าคนนี้พอจะถูกจริตกับเราไหมพอจะช่วยเหลือเราไหมไม่ใช่ว่าจะไปขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้นะเราก็ต้องพิจารณาเป็นคนเป็นคนไปเช่นเดียวกันนะคะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะนั่นก็คือเรื่องของเอกสารค่ะอาจจะมีความผิดพลาดและใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับตัวเลขมากๆนะต้องละเอียดและรอบคอบให้มากค่ะอาจจะมีเกณฑ์คิดเลขผิดโอนเงินผิดนะคะคำนวณบัญชีอะไรผิดพลาดก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ยังตกงานหรือว่างงานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานในช่วงเดือนเมษายนนี้เช่นกันค่ะ สำหรับการเงินการทองของชาวลัคนาราศีกุมกันบ้างนะคะ ดาวพระพฤหัสนั้นจะทำการโคจรยกย้ายในวันที่ สิบเก้า เมษายน ซึ่งดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณค่ะจะย้ายเข้าสู่เรือนสหัชชะของดวงชะตา นั่นหมายความว่าเงินทองของชาวลัคนาราศีกุมมักจะมาจากการเข้าสังคม มักจะมาจากการเดินทาง การพบปะผู้คน การติดต่อ การเจรจาการประสานงาน หรือว่าออนไลน์นั่นเองค่ะ ดาวการเงิน ดาวโชคลาภโคจรมาอยู่ในเรื่องของออนไลน์ มาอยู่ในเรือนของออนไลน์แบบนี้ มีเกณฑ์ที่งานออนไลน์ของคุณจะเฮงและปังมากยิ่งขึ้นโคจรเข้ามาสู่เรือนสหัชชะ ซึ่งมันเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่คุณไม่ควรเก็บตัวค่ะ ชาวกุมคะ ใครที่ทำงานเก็บตัว ใครที่ทำงานอยู่เบื้องหลังก็น่าจะเปิดเผยตัวให้มากขึ้น ออกมาแสดงตัว ออกมาทำคอนเทนต์ หรือว่าออกมาเพื่อที่จะให้ผู้คนได้รู้จักตัวคุณมากขึ้น มันจะส่งผลดีต่อตัวคุณนะคะ แม้ว่าในวันนี้ยังไม่ได้ส่งผลดี ยังไม่ได้เห็นชัดในเดือนนี้แต่ในอนาคตในภายภาคหน้านะคะ มันจะมีมุมที่ดีอย่างแน่นอน เพราะดาวพระพฤหัสอยู่ในเรือนสหัชชะนี้ยาวไปประมาณหนึ่งปีกันเลยทีเดียวค่ะ ต้องเป็นช่วงจังหวะที่คุณต้องเข้าสังคม ต้องพบปะ ต้องมี connection นะคะ หรือการเดินทางต่างๆ จะนำเงินนำทองมาสู่ตัวคุณเป็นอย่างดีค่ะ ใครที่ทำการค้าการขายก็จะมีเกณฑ์ขายดีนะคะ ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับการซื้อมาขายไปก็จะมีความคล่องตัวค่ะ การพูดการเจรจาการต่อรองจะส่งผลดีต่อตัวคุณค่ะ และก็จะมีคนเมตตาเอ็นดูคุณมากยิ่งขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมจะได้โชคจากคนใกล้ตัวค่ะ ได้โชคจากเพื่อน ได้โชคจากญาติสนิทมิตรสหายนะคะ ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ก็สามารถที่จะลองดูได้ บางทีอาจจะได้ตัวเลขฟลุกๆมาจากคนรู้จักหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการเดินทางไปท่องเที่ยว แล้วไปซื้อลอตเตอรี่ที่อยู่ที่ท่องเที่ยวตรงนั้น คือมันเป็นโชคที่มาจากทางไกลนะ มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณอย่างนี้นั่นเองนะคะ ดาวพระพุธและดาวพระราหูนะคะ โคจรอยู่ร่วมกันในขณะนี้นะคะ สิ่งนี้ต้องระมัดระวังให้ดี เพราะดาวพระพุธและดาวพระราหู ถือว่าเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะคะ อย่าไว้ใจใครเรื่องการเงิน จะลงทุนอะไรต้องพิจารณารอบคอบนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนเอาผลประโยชน์มาล่อลวงคุณ มาทำให้คุณหูตาลุกวาว แล้วคุณก็ไปหลงร่วมหุ้นด้วย ทำให้เสียเงินเสียผลประโยชน์แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะ ชาวลัคนาราศีกุมไม่ควรที่จะให้ใครหยิบยืมเงินในระยะนี้นะคะ ให้หยิบยืมไปก็มีโอกาสที่จะได้คืนยากหรือไม่เช่นนั้นก็เขาไม่ทำตามที่เขารับปากนั่นเองค่ะ อาจจะมีรายจ่ายเยอะเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าสังคมและการเดินทางนะคะ ซึ่งตรงนี้ต้องจัดสรรปันส่วนเรื่องของการเงินให้ดีค่ะรวมไปถึงค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมบางคนอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบาย หรือถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็จะเป็นคนใกล้ตัวคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ และอีกประการหนึ่งต้องระมัดระวังให้ดีมันจะเป็นช่วงเดือนที่คุณมีเกณฑ์เสียเงินไปกับญาติพี่น้องนะคะคนใกล้ตัวนี่แหละจะทำให้คุณเดือดร้อนใจหรือเสียเงินนั่นเองนะต้องดูแลตรงนี้ให้ดีค่ะเรื่องความรักความสัมพันธ์ใครที่ยังโสดอยู่เด่นมากสำหรับเรื่องการเอ่อสำหรับเรื่องความรักนะคะขออภัยคุณมีเสน่ห์มากค่ะดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดีมากนะคะแล้วก็ใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะก็จะต้องบอกว่าจะมีเกณฑ์ที่จะได้ลงเอยกันนะคะได้แต่งงานได้วางแผนครอบครัวนะคะบางคนได้ซื้อบ้านซื้อรถร่วมกันนะคะมีธุรกิจที่ทำร่วมกันด้วยเช่นกันนะคะถือว่าเป็นจังหวะและโอกาสที่ดีเลยทีเดียวค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมภ์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ